ร้ายกว่าเสือก็ยุงนี่แหละค่ะ กรมควบคุมโรคเล็งประกาศเขตโรคระบาดสกัดไข้เลือดออก เพิ่มอำนาจเจ้าหน้าที่ทำงานเชิงรุกเข้ากำจัดลูกน้ำยุงลายในบ้านยานพาหนะ พร้อมตั้งหน่วยพิเศษช่วยสกัดโรคด้วยค่ะ เพราะช่วง สี่ สัปดาห์จากนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบแปด สิงหาคม มีพื้นที่ สามสิบ อำเภอใน สิบแปด จังหวัด คือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา ตาก เพชรบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อุบลราชธานี กระบี่ ภูเก็ต สงขลา สตูล นราธิวาส และกรุงเทพมหานคร พบผู้ป่วยต่อเนื่องนานเกิน แปด สัปดาห์ และมีผู้ป่วยไข้เลือดออกใน สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมามากกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังในเวลาเดียวกัน คือป่วยเพิ่ม ห้าพัน รายต่อสัปดาห์ค่ะ ผู้ป่วยไข้เลือดออกทั่วประเทศเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละกว่า ห้าพัน ราย และหากจำนวนผู้ป่วยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ อาจจำเป็นต้องใช้กฎหมายเพื่อทำการควบคุมโรคให้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง โดยประกาศเขตเพิ่มอำนาจหน้าที่ และการประกาศจะต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมทั้งให้ตั้งหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่เรียกว่า ซี ดี ซี ยู พลัส วี ซี ยู ที่ประกอบด้วยนักระบาดวิทยา นักกีฏวิทยา และนักเทคนิคการแพทย์ ในจังหวัดที่ผ่านการอบรมหลักสูตรควบคุมโรคที่กรมได้จัดขึ้น และประสานความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนทรัพยากรในการควบคุมโรคไข้เลือดออก จังหวัดเพชรบูรณ์ แม้จะไม่ใช่จังหวัดเฝ้าระวังไข้เลือดออกก็พบผู้ป่วย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดแปดสาม ต่อแสนประชากร กลุ่มอายุที่พบสูงสุดคือ สิบถึงสิบสี่ ปีในกลุ่มนักเรียนพบมากที่สุด และพบผู้ป่วยในพื้นที่อำเภอวังโป่งมากที่สุดร้อยละ แปดสิบสามจุดศูนย์เก้า ต่อแสนประชากร รองลงมาคืออำเภอหนองไผ่และอำเภอลมเก่า ดังนั้นทางที่ดีที่สุดในการป้องกันคือการช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย กำจัดภาชนะที่มีน้ำขังปรับภูมิทัศน์ในบ้านให้สะอาด ป้องกันการถูกยุงกัดด้วยการติดมุ้งลวด นอนในมุ้ง หรือทายากันยุง หากมีอาการน่าสงสัย เช่น มีไข้สูงเฉียบพลันเกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียสประมาณ สองถึงเจ็ด วัน มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร หน้าแดง อาจพบจ้ำเลือดหรือจุดเลือดสีแดงเล็กๆตามผิวหนัง หรือมีเลือดออกบริเวณอื่น เช่นเลือดกำเดาไหล เลือดออกตามไรฟัน ปัสสาวะอุจจาระมีเลือดปนปวดท้องอย่างรุนแรง กดเจ็บชายโครงด้านขวารีบพบแพทย์ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ